ปัญหาที่พี่หนิงเคยเจอมีอะไร เหลืองและยุบเหรอ
ใช่ครับตาย
ยุบยุบยุบตายนี่เกิดจากอะไรบ้าง
แล้วก็ แล้วก็ใบใบใบกูด
ใบกูดเป็นไง
ใบมันจะหยิกๆนะครับ
หงิกหงิกฮอฮอ
หยิกๆเอ่อซึ่งเกิดจากไอ้พวกเพลี้ยพวกหนอนนี่แหละ
อ๋อ
ใช่ก็มีด้วยนะ กับกะเพรานี่ก็มีศัตรูเป็นหนอนเหมือนกัน
อ๋อ
แต่เป็นหนอนตัวเล็กๆนะครับ
ครับผมถึงว่าพี่หนิงก็บอกน้ำส้มควันไม้ก็ต้องฉีดอยู่อย่างสม่ำเสมอ
ครับ ฉีดฉีดครับฉีดต้องฉีดตลอด
อืมนะครับนะฮะอ่ะ แสดงว่าเรื่องของโรคแมลงก็จะมีพวก หนอน
หนอน ใช่
มามา คือ เปลี่ยนเป็นหนอนม้วนใบอะไรลักษณะนั้น
ใช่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 ตัวเล็กๆนะครับ
อืมนะครับนะฮะก็ใช้น้ำส้มควันไม้ฉีด
ใช่ครับ
อ๋อถึงถึงมันถึงสวยแบบนี้นะครับก็ฉีดอย่างสม่ำเสมอแหละครับคุณผู้ชมครับอ่ะแล้วอย่างอย่างดินเนี่ย
สักอาทิตย์ละครั้ง
อาอาทิตย์ละครั้งนะครับสำหรับน้ำส้มควันไม้ของ
อาทิตย์ละครั้ง
ที พี ไอ ทีนี้แล้วอย่างอย่างโรคเหลืองล่ะที่ที่รากเน่า